นี่มันชุมชนนักบวชหรือไงเนี่ยเสื้อขาวมากันเต็มเลย <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแตกกันในเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เจ้าพ่อเองก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 94 กันเลยนะครับยูฮู ดีใจจริงๆเลยตบหน้าไป2ทีเอง2 part ที่ผ่านมานะครับแบบว่า คืออะไรอ่ะทำไม6ดาวกับ7ดาวไม่ค่อยโผล่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากจะบอกว่าเหงาหน้านะครับเหงาหน้าไม่มีอะไรมาตบอะไรประมาณนี้ <laughs> กูว่าเจ้าของไอดีกับคนดูแม่งจะเกลียดกูแล้วนะเนี่ยก็เฮฮากันไปนะครับตลกเฮฮากันไปอะไรประมาณนั้น ID Line ที่พวกคุณเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ID Line ของผู้ชมทางบ้านซึ่งเขาได้ฝาก ID มาให้ผมเปิด Gacha กันส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองใครที่อยากกดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามกันได้หรือใครที่อยากจะ add เพื่อนนะครับก็สามารถกด add เพื่อนกันได้นะครับผมรับเพื่อนจนกว่าเพื่อนจะเต็มไม่มีการคัดว่ามึงต้องรู้จักกูนะว่ามึงต้องเสนอกูถึงกูจะรับอะไรประมาณนั้นนะครับรับทุกคนแน่นอนนะครับใครทำตัวดีก็ได้อยู่ต่อใครทำตัวไม่ดีกูก็กดบล็อกแค่นั้นเองง่ายๆนะครับมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับบ้านผมอยู่แล้วและต่อมานะครับผมเองก็อยากจะแนะนำร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับเชื่อใจได้ 100% ชื่อร้านของเขาก็คือ Panda Lamon นั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อร้านของเขานะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยหรือจะเป็น www.facebook.com/pandalamon ตามนี้นี่เองนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และช่วยกันอุดหนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ตัวจริงคุณต้องอุดหนุนเกมแท้เท่านั้นและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าทุกคนชอบผลงานนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปก่อนที่จะเม้น ID Line ของแต่ละท่านลงไปมันจะได้เป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ผมสู้ต่อไปในชีวิตนะครับสู้เพื่อแม่นะครับ <laughs> นี่มันรายการตั้งแต่เด็กแล้วนะเนี่ยครูโหบ่งบอกอายุชิบหาย นะครับก็ไม่ต้องรีรออะไรมากมายนะครับนักบวชมารอเราแล้ว5ตัวนะครับเราก็ไปเปิด Gacha กันเลยดีกว่านะ ก็มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าพานี้จะได้ตบหน้ากี่ทีนะครับก็กดไปเลยครับ เหมือนเดิมครับผมแพลตินัม5ตัวแถมฟรีอีก1ตัวเปิดได้5ดาวถึง7ดาวนั่นเองใช้ ruby ทั้งหมด150เม็ดไม่ต้องรีรอและลีลาอะไรมากมายนะครับกฎในการเปิดของเขาก็คือ กดข้ามตอนมีลูกบอลหลายๆลูกนะครับก็กดไปครับ150 ruby ตกลงไปครับผมจะรอให้มันมีครบประมาณ5ลูกถึง6ลูกแล้วเดี๋ยวกดข้ามให้อย่างแน่นอนนะครับ ปั๊บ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 นี่แหละกดข้ามแม่งปั๊บ <laughs> กูขำไปเขาจะด่าไปเนี่ย ตัวแรกแม่งลองเชิงอีกแล้วไว้นะครับ5ดาวนะครับตัวต่อไปครับ ปับโอ้ยเบามวยไทย สุดๆไปเลยกิจกรรมคูณ2 5ดาวหรือไงเนี่ย โอ้โหเปิดตอน 2:21 น.นะครับก็คงจะระบบสุ่มไม่ดีนะครับรวนๆสงสัยตบหน้าจอหน่อยดิ สงสัยระบบมันคงจะรวนนะครับตบหน้าจอเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับ ปั๊บนั่นไงกูว่า ไอ้บ้า6ดาวโผล่มาเลย ตบหน้าจอที6ดาวโผล่มาเลย เฮอร์มิส โอ้โห6ดาวตัวนี้ก็อัปเกรดได้จากกินนารี5ดาวนั่นเองนะครับ โอ้โหตบหน้าจอแทบพังมึงโผล่ออกมาให้เลยเหรอ สุดยอดนะครับก็ตบหน้าตัวเองหนึ่งที1 2 3ลูกผู้ชาย ต้องอดทน แต่พอดีกูเป็นตุ๊ดกูเจ็บชิบหายสัตว์ โอ้ยเจ็บทุก part เลยกู โอเคครับตัวต่อไปครับ ปับนั่นโอ้ย พระราชาเจมส์6ดาวอีกแล้ว กูอยากจะซื้อไม้ปิงปองมาตบหน้าตัวเองเล่นจริงๆเลยนะโผล่มาอีกแล้ว เป็นไงล่ะตบหน้าจอตัวเองเพื่อเคลียร์ระบบสุ่มนะครับแม่งโผล่มาเลย โอ้โหสุดๆนะครับสุดๆ1 2 3ตบแค่เนี้ยนะไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บเลยเพราะหนังหน้าอย่างเราอ่ะมันหนังหน้าของตัวเงินตัวทองอยู่แล้ว สัตว์ได้น้ำตาไหล กูจะฝืนพูดทำไมวะเนี่ยโอ้เจ็บเว้ย แต่เพื่อคนดูนะครับแหมโคตรหล่อเลยสัตว์แต่เพื่อคนดูยอมเจ็บเพื่อคนดูแหมถ้ากูเอามีดมาแทงตัวเองนี่กูตายไปนานแล้วนะเนี่ย ตัวต่อไปครับ ปึ๊บโอ้โหล็อกเกอร์แซน ตบหน้าจอไป4ทีมึงโผล่มาเลย6ดาวรัวๆครับท่าน ไอ้ปากโต เฮ้ยเอาตีนถีบแม่งเลยดีไหม โอเคนะครับ1 2 3เจ็บสั้นดีกว่าปวดยาวแต่เจ็บแบบแสบๆเนี่ยแม่งแสบนานเลยสัส โอ้แล้วคำหยาบแม่งโผล่มาด้วยโอ้ยังไงก็ต้องขอไปในคำหยาบด้วยนะครับ ก็มันเป็นอารมณ์นะครับมันเป็นอารมณ์มันอินนะครับมันอินแล้วก็มันแสบหน้านะครับใครที่เคยโดนตบก็คงจะรู้นะฮะแต่ก็เพื่อความสนุกของผู้ชมนะฮะกูจะเป็นพระเอกไปถึงไหนเนี่ยพระเอกขี่หมูขาวใช่ปะกรุบกรุบกรุบหมูขี่กับหมูด้วย ขี่พวกเดียวกันเองนะครับตัวสุดท้ายครับ ปั๊บโอ้โหดีเจซัมเมอร์ สุดยอดกูนึกว่ามึงจะโผล่7ดาวมาให้แล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับซึ่งอัปเกรดได้จากซัมเมอร์4ดาวและเจ้าตัวซัมเมอร์นี้ก็สามารถหาฟรีได้ตามด่านนะครับนั่นก็คือด่าน200 200 200เท่าไหร่วะจำไม่ได้ ประมาณ206 207ไม่ก็210 10ขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝาก ID ให้ผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีๆและไม่ดีจากเจ้าพ่อหน้าแตกกลับไปอย่างที่เห็นเลยนะคงจะสะใจละสินะเจ้าของ ID อ่ะทั้งดีใจทั้งสะใจที่กูได้ตบหน้าอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าผมสร้างเสียงหัวเราะได้ผมเองก็ดีใจแล้วครับ นะยอมทำทุกอย่างแต่คงไม่ฆ่าตัวเองตายหรอก <laughs> อะไรประมาณนั้น ถ้าตั้งกฎใหม่คือได้6ดาวแล้วกูเอามีดมาแทงมือตัวเองเงี้ยอันนั้นเขาเรียกว่าโรคจิตไม่ก็บ้าแค่ตบหน้านี้ก็พอแล้วนะครับมันก็เป็นการสนุกเฮฮากันไปนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับบ๊ายบาย